ครับสวัสดีครับพบกับผมอาจารย์เดชอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปมาในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการคำนวณ เนื้อที่นะครับหรือการคำนวณ ดี เอ็ม ดี นั่นแหละนะครับ ซึ่งในโปรแกรม Aero Survey จี เอ็กซ์ ของเรานี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากเลย นะครับค่อนข้างจะมีความสะดวก นะครับกว่าโปรแกรมเดิมเยอะทีเดียวนะครับ อ่ะวิธีการครับพอเราเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะครับ จากคราวที่แล้วเราได้คำนวณวงรอบตรงยึดไปนะครับผมก็ไปที่รายการคำนวณนะครับ อลองดูวงรอบก่อนนะครับอันนี้ผมทำการแก้ไขโดยการลง Acrobat Pro ไปแล้วนะครับ โซลเก้านี่ก็จะเป็นแนวตั้งที่ไม่ใช่แนวนอนนะครับคราวที่แล้วมันจะเป็นแนวนอนใช่ไหมฮะ อันนี้แก้ไขไปแล้วนะครับลง Acrobat Pro ไปนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับ วงยึดก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรละนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ งานคำนวณแล้วก็ตรงเนื้อที่นะครับตรงเนื้อที่ นะครับ เราจะเห็นว่า พอเข้ามานะครับเราจะเห็นว่าเจ้าเมนูตรงเนื้อที่เนี่ยก็ จะมี ไม่กี่เมนูละฮะที่ทำที่ไว้ให้เราใช้นะครับเอามาดูนิดนึงนะครับ ถ้าดูตรงขวามือก่อนขวามือบนเนี่ยนะครับก็จะมีหมุดตรวจหมุดซ้ำมีไหม คือเวลาเราเข้ามาที่หน้าจอตรงนี้นะครับถ้ามีหมุดซ้ำเนี่ยทางโปรแกรมเองจะมีการฟ้องว่ามีหมุดซ้ำนะครับให้เราไปแก้ไข แต่ในลักษณะนี้ไม่มีนะครับเราไม่ไม่ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ส่วนแผนที่นี้นะครับ แผนที่นี้คืออะไรนะครับอันนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ เอาไว้ดูภาพนะครับภาพที่มันซ้อนนะครับภาพซ้อนอยู่ก็คือตัว Bing Map นั่นแหละครับภาพดาวเทียมนะครับแล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้เป็นเมนูที่ไว้สำหรับวัดนะครับวัด ระยะแล้วก็มีสมมติบอกอ่ะสมมติผมกด on แล้วผมก็ลองวัดดูซิจากนี้ มาถึงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าจากหมุดนี้ พิค่าพิกัดเท่าไหร่หมุดนี้พิกัดเท่าไหร่ เอ็น อี ระยะทางเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าจุดสี่หนึ่งสาม เมตร อสมุตเท่าไหร่ครับ สองเจ็ดเก้า สองสองศูนย์สี่ นะครับสองเจ็ดเก้า องศา ยี่สิบสองลิบดาสี่ลิบดาก็คือจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ สมมติก็คือแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หมุนมาอย่างนี้ถูกไหมครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ถามกดให้มันออนนะครับแล้วไว้ถามกดปั๊บ ก็จะเป็นค่าพิกัดอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะ ทีนี้ครับ refresh นิดหนึ่ง การ refresh ก็คือเราให้ไปกดที่แท็บใดแท็บหนึ่งก็ได้นะหรือว่ากดกดแท็บเขาเองก็ได้นะครับ refresh refresh หน้าจอ ทีนี้การคำนวณเนื้อที่นะครับในโปรแกรมนี้นะครับ อันนี้ผมจะคำนวณแบบผมไม่ทราบว่ามันเป็นแปลงไหนเป็นแปลงไหนนะ นะครับ ผมเอาเอาวงรอบออกไปก่อนนะครับ เส้นของวงรอบออกไปก่อน ให้เหลือแต่เฉพาะแปลงนะครับหมุดแปลง วิธีการคำนวณก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เมนูตรงนี้เอาไว้ pan นะครับ pan ก็คือเวลาเรากดคลิกปุ๊บเราก็เลื่อนอย่างนี้เอา ตรงนี้ก็ zoom in zoom out นะครับ หรือว่าใช้ scroll mouse นะครับลูกหมุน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 หรือเราชอบหมุนกันเนี่ยนะครับ กด เลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือเข้าออกเข้าออกก็ได้นะครับ มันก็เป็นการซูมอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คลิกแล้วก็เอาไปจิ้มที่หัวหมุดเลยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการคำนวณแปลงนี้ จากแปลงนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ประมาณ ห้าหก หมุดนะครับ เราก็คลิกไป นี่สมมุตินะครับ ผมก็ไม่รู้อย่างนี้หรือเปล่านะครับ สมมุติก่อน แล้วเราก็ใส่ระวางกลุ่ม ผมใส่หนึ่งแปลงที่หนึ่งตกลง เรียบร้อยหนึ่งแปลงเห็นไหมครับหกไร่ คำนวณต่ออีกนะครับคำนวณต่อ แปลงต่อไปแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ แปลงที่สองตกลง แปลงถัดไปครับ แปลงนี้ ครับ แปลงที่สามตกลง เรียบร้อยครับสามแปลง ง่ายทีเดียวใช่ไหมครับ ง่ายทีเดียว เรามาดูรายการคำนวณครับ เห็นไหมครับ แท็บรายการคำนวณนะครับ โหลดหน้ามา เห็นไหมครับ แปลงที่หนึ่ง สอง สาม ระวางหนึ่ง หนึ่งหมดเลย เดี๋ยวเราแก้ได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ เนื้อที่หกไร่ ศูนย์งานสามตารางวา นะครับแปลงที่สอง ครับห้าไร่หนึ่งงานสามสิบแปลงที่สาม เห็นไหมครับหกไร่สามงานสิบหกตารางวา เห็นไหมครับ วิธีการ วิธีการคำนวณเนื้อที่หรือเราเราชอบเรียกว่า ดี เอ็ม ดี ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะครับ ถัดมาสมมุติว่าเมื่อกี้ผมไปให้เลขสมมุติไปแปลงที่หนึ่ง สอง สาม ถ้าพวกเราอยากแก้ไขล่ะครับ สมมติว่าแปลงที่หนึ่ง เราอยากแก้ไขเป็นอะไรครับ เป็นแก้ไขเลขแปลงเป็นแปลงที่สี่สมมุตินะครับ แปลงที่สี่เราก็คลิกขวาแล้วกดแก้ไขแปลงนะครับ เขาบอกว่าแปลงเดิมสามระวางหนึ่งแปลงใหม่นะครับ แปลงใหม่แปลงที่สี่แล้วก็ใส่เลขสี่เข้าไป ตกลงนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ refresh นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่า แปลงมันถูกเปลี่ยนไปเป็นแปลงที่สี่แล้วนะครับ แปลงที่สี่แล้ว นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยการแก้ไข คลิกแปลงไหน คลิกขวาแล้วเลือกแก้ไขแปลงหรือระวางตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการ คำนวณ ดี เอ็ม ดี แล้วก็การให้เลขแปลงนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ ในคราวนี้ก็ คงจะพอแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคอยมาว่ากันใหม่สำหรับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ได้มีการติดตามรับชม รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ